เคลมกระจกด้วยประกันภัยชั้น1ครับผมไม่ได้เสียค่า Excess ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องนำรถเข้าไปติดต่อที่ศูนย์กระจกครับ เพื่อทำการเบิกครับผม รถของผมจะมีเรดาร์นะครับผมด้านหน้าต้องทำการเบิกศูนย์อย่างเดียวครับจะไม่มีกระจกรอที่ร้านให้ติดตั้งของให้ ท่านนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องนำรถเข้าไปติดต่อที่ร้านเพื่อทำการดำเนินเรื่องเบิกศูนย์ครับผมใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ พอได้กระจกมาแล้วก็นำรถเข้ามาติดตั้งกระจกครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูครับผมว่าร่องรอย ก่อนที่จะติดตั้งมีร่องรอยอะไรหรือเปล่าครับอาจถ่ายคลิปเก็บไว้ครับผม เพื่อหลังจากติดตั้งเราก็จะมาเปรียบเทียบกันดูครับมีความเสียหายเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นกระจกที่เบิกมาจากศูนย์โดยตรงครับผมตรงรุ่นตรงไซส์ครับใครที่มีเรดาร์ครับผมแนะนำครับผมให้ไปติดต่อที่ศูนย์กระจก ก่อนที่จะทำการติดตั้งนะครับท่านก็จะได้กระจกมาตรงรุ่นตรง ไซส์ ของท่านนะครับอันนี้ช่างก็จะเอาไปติดฟิล์มก่อนนะครับผม หลังจากนั้นครับผมเราก็มาดูกันครับว่า ช่างก็จะทำการถอดกระจกอันเก่าออกมาครับผมเพื่อทำความสะอาด ก่อนที่จะติดตั้งกระจกตัวอันใหม่เข้าไปนะครับผมท่านก็จะทำการลอกกาวลอกอะไรออกให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจก ตัวอันเก่าของผมนะครับผมที่ถอดออกมาแล้ว ย้ำอีกทีนะครับรุ่นไหนที่มีเรดาร์นะครับจะไม่มีของในสต็อกนะครับท่านต้องสั่ง ผมก็เข้ามานั่งรอที่ห้องพักรับรองแขกนะครับผม ที่นี่ก็จะมีห้องพักรับรองแขกมีน้ำให้ดื่มครับผม มีแอร์เย็นๆครับผมแอร์เย็นๆฉ่ำเลยครับ โอเคครับหลังจากนั้นก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาดูความเรียบร้อยครับผมจากการที่ติดตั้งกระจกเสร็จเรียบร้อยครับจะเห็นได้ว่าจะมีเทปกาวติดด้านบนครับอันนี้คือลักษณะของการติดตั้งกระจกใหม่ครับช่างก็จะทำการติดเทปไว้ที่ด้านบนทั้งสองข้างครับผมเพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนครับแนะนำครับผมให้ขับรถไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับหลังจากติดตั้ง โชคไม่ดีครับผมหลังจากติดตั้งไม่นานประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็มีฝนตกลงมาครับช่างบอกว่าไม่เป็นไรครับผมถ้าฝนตกเล็กน้อยไม่เป็นไรไม่เกิดความเสียหายอะไรครับผมโอเคครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ